คลิปนี้มีคำเตือน สิ่งที่เห็นอาจจะไม่ได้เป็นเหมือนกับสิ่งที่ทุกคนคิด ต้องใช้การรับรู้ด้วยการดมและลิ้มรส จึงจะทำให้รู้ถึงรสชาติที่แท้จริงที่ซ่อนอยู่ จงไขความลับของสีปีโป้ที่หายไปจากรสชาติที่ถูกปิดบัง ด้วยภาพลักษณ์ที่เหมือนกัน ไม่ว่าเวลาไหนสะดวกอร่อยได้ทุกที่ ไม่ว่าเวลาไหน อิ่มอร่อยทุกเวลา Euro สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้เก่ารัฐจะมารีวิวกล่องสุ่มปีโป้ค่ะ เพื่อนๆเนี่ยอาจจะไม่เคยเห็นนะคะโอ้โหแบบไม่เคยเห็นว่าปีโป้เนี่ยมีกล่องสุ่มด้วยเหรอ ที่จริงมีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเป็นยังไงค่ะ ปีโป้กล่องปริศนาเป็น question mark ด้วย We dare you ท้าให้ลองค่ะ เขาบอกว่าเราเนี่ยขอท้าให้คุณตามหาความลับที่เราซ่อนอยู่ในกล่องนี้ คุณจะค้นพบมันหรือไม่ จงไปหาคำตอบในปีโป้กล่องปริศนานะคะ คลิปนี้มีคำเตือน สิ่งที่เห็นอาจจะไม่ได้เป็นเหมือนกับสิ่งที่ทุกคนคิด ต้องใช้การรับรู้ด้วยการดมและลิ้มรส จึงจะทำให้รู้ถึงรสชาติที่แท้จริงที่ซ่อนอยู่ จงไขความลับของสีปีโป้ที่หายไปจากรสชาติที่ถูกปิดบัง ด้วยภาพลักษณ์ที่เหมือนกัน ขอให้ทุกคนสนุกนะแล้วก็เพลิดเพลินไปกับปีโป้กล่องปริศนา โอเค จากคำเตือนนี้นะคะ เราอ่านแล้วเราก็จับใจความได้ว่ามันจะไม่มีสี เราจะต้องดมกลิ่นเอาเองนะคะ แล้วก็เดาเดากลิ่นเอาเอง แล้วก็เดารสชาติกันเอาเองนั่นเอง เปิดมานะคะก็จะมีประมาณ ห้าสิบ ถ้วย เดี๋ยวเราลองมากินกันว่าเป็นยังไง ทุกถ้วยจะเป็นสีขาวหมดเลย ใสๆ ไม่มีสีเลยนะ ใสหมดทุกอันเลยค่ะ ก็ต้องให้เราเนี่ยแกะดมแล้วก็ลองกินเองนะคะ ว่าเป็นรสอะไรนั่นเอง ค่ะ ก็สำหรับถุงแกะออกมาแล้วเป็นอย่างนี้ ที่จริงจะเป็นสองถุงนะคะ มีประมาณห้าสิบชิ้นนะคะ แล้วก็ด้วยความมันเป็นสุ่ม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเห็นเป็นสีขาวเนี่ยไม่ได้หมายความว่าสีรสชาติมันจะรสเดียวกันนะ อ่า มันรสชาติสุ่มนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวกรณาจะลองกินสองชิ้นนะคะ ลองชิ้นแรกดูก่อนว่ามันเป็นรสชาติของอะไร แล้วก็ค่อยลองชิ้นที่สองนั่นเองค่ะ เราก็สุ่มมาเลย โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองกัน มันมีรส เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบหรอ หรือว่ากิน เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ไปเมื่อกี้แล้วงงๆ ลิ้นจี่ น่าจะลิ้นจี่นะ น่าจะลิ้นจี่ เออเนี่ย ต่อมรับรสพลาดมาก <laughs> ไม่รู้ น่าจะเป็นรสลิ้นจี่ เดี๋ยวลองลองอีกอันนึง อ่ะ อันนี้นี้กินแล้วลองอีกอันนึงก่อน ถ้าลิ้นจี่อีกอันนึงก็น่าจะต่อมรับรสเราพลาด ทำไม ทำไมเรา ทำไมเราก็รู้สึกมันเป็นลิ้นจี่ล่ะ ไม่น่าใช่อ่ะ อันนี้น่าจะองุ่น เดาเอา เราว่าน่าจะองุ่นนะ น่าจะองุ่น อันแรกน่าจะลิ้นจี่ อันที่สองน่าจะองุ่นค่ะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ จัดปาร์ติ้งปาร์ตี้นะคะ ลองซื้อกล่องสุ่มนะคะ กล่องสุ่ม Euro แบบนี้เขาจะได้ปีโป้ขาวๆใสๆแบบนี้นะคะ ไปลองเล่นในปาร์ตี้ดูนะคะ กินกับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ลองให้เพื่อนๆทายดูว่ามันคือรสอะไรนะคะ เพราะเราเชื่อว่าถ้าเรากินแบบไปหลายๆรสเราก็จะเริ่มมึนงง และจะกลายเป็นรสองุ่นทั้งหมด เหมือนกับรสเป็นต้น กินทุกรสกลายเป็นรสองุ่นหมดแล้วจ้า จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวเจ้าปีโป้วันนี้นะคะ กล่องสุ่มสำหรับใครที่สนใจนะคะ เดี๋ยวก็จะลงลิงก์ไว้ด้านล่างให้นะคะ ตรงนี้เนี่ยก็เป็นของทางบริษัทเลยนะคะ คือเราเนี่ยสามารถที่จะสั่งทาง Shopee แล้วก็ทางบริษัทเนี่ยก็จะส่งกล่องสุ่มแบบนี้มาให้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เก่าแล้วก็ขอลาไปก่อน แล้วครั้งหน้าจะเอาอะไรมาพูดให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ